สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมมีแฮมเบอร์เกอร์คอนโดแบบบิ๊กเบิ้มเลยนะครับผม
ไม่ต้องถามว่าห้าคนจะกินหมดไหม
โอ้ยสองคนหมดแล้วคนละ
โอ้โห
แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายครับผมแล้วก็มีหอมทอดอันนี้ก็เป็นชีสแล้วก็
หัวหอม
อะไรเนี่ย
ซอสมายองเนส
อ่านะครับผม
โอ้โห
เอา
ยังหนัก
เอาไปเลยคนละครึ่ง
มามาโอ้ย
เอาหมดนะ นนท์กินทั้งหมดนะครึ่งเนี้ย
มันเยอะกว่าวันนั้นอีก <laughs> ดูแค่ครึ่งเดียวอ่ะ
เอา
กินเลยนะ กัดไปหมดแน่เลย
เออให้นนท์กินโชว์ก่อนคุณผู้ชม
อืมไก่
นี่
อืม
นี่
อร่อยกว่าวันนั้น
นี่ นี่อันนี้ชิ้นของผม อืม
กัดไม่ถึงไก่ อืม อืม
บอกรสชาติด้วยบอก อันนี้ด้วยเป็นยังไง เหมือนวันนั้นไหม
อร่อยกว่าวันนั้นครับ วันนั้นรู้สึกว่าจะเป็น หมักพริกไทยไปเกม วันนี้น่าจะซอสพริกหรือเปล่านะแซ่บมากเลยวันนี้
เอาให้หมดเลยนะ ที่นนท์ถือก็ประมาณครึ่งกิโลแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวผมขี้เกียจเข้าไปเบียดให้นนท์กินไป
อ้าว <laughs> อืม
ดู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 โอ้โห สเต็กคอนโด เอ้ยไม่ใช่สเต็กคอนโดแฮมเบอร์เกอร์คอนโด ป๊าด
นี่แหละ มันต้องทำอร่อยอย่างนี้ ถ้าแบบใหญ่อย่างเดียวแล้วไม่อร่อยนี่ไม่ได้ต้องอร่อยอย่างนี้ อืม
เอาอย่างเดี๋ยวพี่เปิดให้มันนี่มา
ลืมซอสเลย อ่ะ
อันนี้
อร่อยอ่ะ
อันนี้ซอสอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นชีส
ชีสเหรอ
อันนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้พอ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 
เออ
โอ้ย
อือหือ
อืม
เป็นจังไดอะ
ได้ซอสแล้วแซ่บกว่าเดิมอะ
ครับ
โอ้เช็ดนิดนึงเช็ดนิดนึง
กินเฟรนช์ฟรายรอนะ <laughs> ขี้เกียจเข้าไปยัดคุณผู้ชม เดี๋ยวมันจะบังหน้าไง อืม อือหืออร่อยอ่ะ จริง เพราะว่าเราเคยกินแต่ครั้งก่อนแล้วเนาะ
ไม่ใช่
แบบกลมๆอ่ะ
ผมติดใจตั้งแต่ครั้งก่อนแล้ว
อืม หมดเลยอ่ะ
อืม
ไก่ไก่หรือหมูไก่เนาะในตรงน่ะ
ไก่
นุ่มมากแล้วก็อร่อยมาก
อืม ลองหลายๆตัว
อืม อันนี้ครีมอะไรมายองเนส
ไก่ยังเน็ตมาถึงตรงกลางแล้วแบบ ไก่ยังนุ่มอ่ะ
อืม
ซอสไหลลงมาซอสไหลลงมาเออนั่นนะ
เออ อืม
อืม
จัดแบบเต็มปากเต็มคำเลยอ่ะ ชิมมันนี่ก่อนนะ
ติดหนวดหน่อยนะ
นี่คุณผู้ชม
อืม
เฮ้ยไก่เขามันไก่ไก่หมัก นี่
มายองเนสอร่อยกว่า มายองเนสเข้ากว่าเยอะเลย
มาเป็นไก่หมักอ่าพริกไทยดำ
อืม
ใช่ไหมใช่ป่ะพี่ลองชิมเหมือน
อืม
อืมใช่แล้ว อร่อยมาก ค่อยๆกินเดี๋ยวติดคอ
หู
อร่อยก่อน ไม่เอาก่อน
โอ้ผมกินแป๊บเดียวหมดไปครึ่งละ
หมดไปแล้วครับครึ่งกิโล อดไม่ได้แล้ว จัดดีกว่าคุณผู้ชม
อืม
แล้วผมจะกินหมดไหมเนี่ย ใหญ่กว่าหัวผมอีก
หมดไปโอ้ยเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
จัดสิคุณผู้ชม
ตอนนี้จะเริ่มชาแล้วนะ <laughs> พี่เกมมาต่อแทน
มีงาดำด้วย มาคุณผู้ชม จัดครับผม
ไม่ใช่ว่ามันเยอะแค่แป้งนะดูไก่เขา
ไก่เขาเยอะ อร่อย
<laughs> หนามากไก่อ่ะ
แต่ผมชอบแป้งนะ มันก่อนพี่กินแป้งหมดเลยอะที่เหลือ แป้งมันนุ่ม
อันนี้น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ โอ้ย
โอ้ยเอาไหม
ดูดูไก่
ชิ้นละขีด ผมผมผมแน่นนะ
ปากไม่ใหญ่พอคุณผู้ชม
ปากใหญ่พอแต่กระเพาะไม่น่าไหวทั้งหมดเนี่ย <laughs> กินจุเลยคุณผู้ชมมันเนี้ย อืมอร่อย
อื
อันนี้ไม่ค่อยเข้าอันนี้เข้ากว่า
มันต้องค่อยๆกินอ่ะ
ตามจริงเขาหั่นเป็นชิ้นไหมพี่เกมถ้าใหญ่ขนาดนี้นะ
หั่น
คงไม่มีใครจับมากัดงี้นะ
หั่นสี่ ต้องกินประมาณเจ็ดแปดคน อืม
โอ้ปาก
<laughs> แน่นแน่น อืม อืม
อ้าว ไหนบอกเอาหมดอ่ะ
หมอใจเย็นดิวางก่อน
มันคอแห้งนะคุณผู้ชมขนมปังมันดูดน้ำ แต่ว่าก็นุ่มจริงอ่ะ
อืมอันนี้ยังอ่ะน้ำจิ้มยังอ่ะ
เหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้นอ่ะแต่มันเปรี้ยวๆนะ
จิ้มชีสดีกว่า อันนี้มัน มันหรือหอม
หอมหัวหอม
หอม
อย่างนี้เราน่าจะมาแข่งกินนะพี่เกม
อืมไม่ไหว ถ้าแข่งกินนะมันจะช้าเพราะว่า แป้งขนมปังอ่ะมันจะติดคอเราต้องมีน้ำด้วย เราต้องมีน้ำกินด้วย
มีน้ำก็ไม่ไหว อืด
อืม แล้วแต่แล้ว
อิ่มมาก <laughs> มาแล้วคุณผู้ชมพี่เกมเครื่องติด <laughs> นี่ไหลไปอ่ะพี่เกม
อิ่มอิ่มแต่อร่อย
มันอร่อยไม่งั้นเรากินไม่หมดหรอก
อืม จัง <laughs> หมดแล้วนั่งดูไหมอ่ะ
ดูหน้าผมด้วย
หมดหมดแล้วหมดแล้วนั่งดูทำไม
ดูหน้าผมด้วย
คอนโดของเรากำลังหมดไปสองชั้นเองอีกสองชั้น
มันกลืนไม่ค่อยลงแล้วเนี่ย
อื ม
อืม อืม
กินของเล่นของใหญ่จะต้องนิ่ง
นะ
อืม อืม
มันนิ่งอยู่แล้ว
อืม
มันกินขนมปังโฮลวีตเลย นี่นะคุณผู้ชมพี่เกมกินไม่หมดนะ
อืม
เอามาให้ผมนิดนึงนะ ไม่นิดแต่เยอะอยู่อะ เออ
แบ่งไป
พอแล้วพอแล้ว
ช่วยกันช่วยกัน ลงตึกเดียวกันแล้วเออ
โคตรจะเกลียดอะ ไม่เอาก็ไม่ได้
ตึกเดียวกันแล้วเออ
อืม อืม
อืม
อื
เอารีบกิน
พอนะ พอละเอาละ เราของขนมปัง เราของขนมปังไม่ มันแห้ง
จิ้มนี่มันแห้งอ่ะ
โอ้ยเนาะ
อืม ใหญ่จริง อีกคำหนึ่งนี่มันอยู่ฝั่งนี้เออฝั่งนี้ว่าง ยัดไปฝั่งนี้
อย่าอยู่หน้าเพื่อน
ยัดไป เอาฝั่งนี้ตุ้ยตุ้ยแล้วเหมือนลิงอ่ะลิงมันจะต้องกินสองตุ้ยอ่ะคุณผู้ชมเออนั่นน่ะ นั่นละจบ
หนอน
อืม อืมนี่ ขอขอเรียนเฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
อย่ามาโม้
ตายแล้ว คนบ้าอะไรกลัวหนอนคุณผู้ชม ตัว
โอ้ย
ตัวเท่าควายกลัวหนอน
ตัวเบิ่มเลยหนอนตอนนี้
ตัวเท่าควายกลัวหนอน แล้วเรากินต่ออีกคนละหนึ่งชั้น
ไม่อย่าอย่ามาพูดคำว่าเรา
ฮะ
คือเมื่อกี้ฉีกให้ผมอย่างเดียวเลย
เฮ้ย ลงเรือลำเดียวกันแล้วเราต้องกินอีกชั้น
อย่าเอาไว้นั่นแหละให้คนอื่นกินบ้าง พอ
ไอ้นนยอมคุณผู้ชม
เอาเท่าที่ไหวคุณผู้ชม
กินไปได้แค่สองชั้นเองอ่ะสเต็กไอ้เบอร์เกอร์คอนโดของเราอ่ะ
ผมยอมจริงวันเนี้ย
ทำไมมันเป็นยอมมันเป็นยังไง
มันไม่ได้อิ่มขนาดนั้นนะแต่แบบ
มันไม่อร่อยเลยไง
มันอร่อย
อืม
มันเป็นขนมปังอ่ะมันดูดน้ำอ่ะ
แล้วเป็นไง อ๋อเป็นไป
มันคอแห้งกินไม่ลง
เราไม่เอาน้ำมาคุณผู้ชมแต่ใหญ่ใหญ่จริง
อร่อยมาก
นะครับผมเบอร์เกอร์คอนโดของเรานะครับผมเนื้อไก่ นุ่มกรอบนะครับ
หนาไก่อ่ะ
เนื้อไก่หมักพริกไทยดำนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ก็นำเสนออ่าเบอร์เกอร์คอนโดนะครับผม
ไก่หนามาก อร่อยมาก
อ่าตอนนี้ก็กินไปสองชั้นนะครับเหลืออีกสองชั้น เราไปกินหลังจากนี้
เอาไปเอาไปแบ่งคนอื่น
ไม่แบ่งแบ่งทำไมอ่ะ
ไม่แบ่งกันเลยเหรอ
ไม่แบ่งเก็บไว้กินคนเดียวนะครับผม โอเคครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับและพบเจอกับผมและน้องในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
โอ้สุดยอดสมกับเป็นคอนโด
นี่เนี่ยไปทอดใหม่ให้มันกรอบๆนี่